เดือน11หัวล้มตอง
เอาหมอนมานำท่านแล้วเปียง
เดือน12ต้องใบไผ่ ดาวสวยลมพัดตองสนุกหาวทรงเสียง ฝูงหมูนกอีเอียงวินเป็นคู่เฮียงกันนกเขาขันอยู่หัวนา ป่าเขาน้วยกำลังกลม สุมสงเจ้า ออกพรรษาลาเพศเขตกฐินเสียงผู้ตึงดึงกันเข้าผ้าห่มนวม ภายเด้น้อง สิได้ความขอ น้อง ยามลมหนาวดอกมาเป่า ลมพัดโชยป่าเขาไผ่สิกูซอยพนัง พี่ชายาวาวสู่ได้แต่งห่าง ป่านทางปองบ่มีป่าเด็กเด็กมากอดแต่หมอนเป็นเพื่อนนอนสะอ่อนโอ สิ้นของตัวเป็นคน ดอย ได้แต่แงนคอคอย คอยได้ก็ได้เป่า แน่ว่าโตเป็นบ่าวได้มาเป็นลูกจาง ย่านเป็นห่างระวางคอย นอนกับนอนบ่หลับแน่ว่าใจมันหนักคิดแต่น้ำเพลิน มานานแจงเถอะนอ นอ คิดหอดหน้าผู้สาวกับพองกันไอ้โจ ไอ้โจ
โอ้ยมันยังอีกล่ะ
ตื่นทำไมอ่ะ
มันแจ้งเราตีมันคือปลุกไอ้ตัวนี้แม่
ไอ้ออม ตื่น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 
กูคือหวังก็นอนลงวังหันหนึ่งมันสิแจ้งไว้ใช่แล้วนี่ แจ้งเราตีล่ะ
มันโบแมนมันแจ้ง
โอ้มึงปลุกไอ้มาหยังขนาดขันท่านได้แจ้งขนาด
ผมคิดฮอดหนาผู้สาวสนอไอ้โจ
<laughs> คิดว่าหนาผู้สาว
แมน
สาวใดล่ะ
สาวผับพึ่ง
สาวพับพึ่งเฮ้ย ล่ะเอ้ยมึงกินไหนว่าคิดฮอดสาวพับพึ่งเบิ่งเจ้าของในเปียงหลา
เอา
เฮาอยู่เพียเขาอยู่เพียมัน
เฮาอยู่พี่เฮาอยู่พูด
กูเลี้ยวเห็นมึงล่ะกูเรียกว่าเขาอยู่พี่ ล่ะ มักสาวพับพึ่งทีลาเดี๋ยวนี้
แม่นาย
มึงเคยเห็นเครื่องบินบ่
เคยเห็น
บินอยู่เทิงฟ้าเห็นอยู่เป็นบ่
แมน
บ้านนี้มึงบอกแก้วแก้วเครื่องบินมาแล้วแก้ว มันตรงกับสุภาษิตไทยว่าจังไดล่ะ
หมาหอนเครื่องบิน
ว้าย หมาบาดมึงที่หอนเครื่องบินตัวนี้ไหมหมาเฮาเครื่องบิน
เจ้าเห็นบ่ว่าหันน่ะ
เอ็ด บักฮานี่กับหอนสแตกยังมุ่นี่ก็ได้ล่ะเอ้ยจังไดจังสิไปมักสาวพอพึ่งความหักของมึงนี่มันคือฉี่ลอยน้ำป่าต่อฉี่ความรักต้องสลายมันบ่มีทางเป็นไปได้ดอกล่ะ หรือว่าผู้สาวเขาว่าจะได้เขามักมึงบ่
เขาบอกว่าเขามักผมจังสลาย
ผู้สาวเขาว่าเขามักมึง
แมน
อีหลีนี่ดีละ
เอาอีหลีอะเนาะ
โอ้ยนี่ล่ะออมเอ้ยบาทนี่ตรงกับสุภาษิตอีกแล้วออม
ว่าจังไดอีกโจ
สุภาษิตคือว่านี่
ว่าจังได
ผู้หญิงเปรียบเหมือนต้นไม้
นาน
ผู้ชายเปรียบเหมือนคนสวน
เอ้าคือว่าจังสันโจ
ถ้าหากต้นไม้มันยั่วยวนเราเป็นคนสวนก็ต้องฟัน คันเขามักมึงนี่ว่าผิดล่ะเอ้ย
ตี แต่ว่า
นี่ยัง
แล้วเขาแล้วน้ำเราเจ้าต้องไปขอให้ผมเนี่ย
<laughs> แล้วเขาแล้วน้ำแล้วให้ไอ้ไปขอเมียให้
แมน
มันมีหาหล่ะว่าแต่ผู้สาวมักไอ้ที่ชวนพญายใสกับพญายจันใดไปเลย
ไปเดี๋ยว
อีหลีตีไอ้
อีหลีว่าตัว
มักโจกใส่ไอ้
เป็นอย่างมึงปวดท้ายติ
สีปั่นกันแท้
ว้ายมาสิมันลืนมันเมียเขาเอาเลี้ยงที่ไปขอเมียให้กันได้
ให้มันแจกไปก่อน
ให้มันเจียงเกินไม่ได้สับหัวโปรตีนเดี๋ยวของนอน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 เดี๋ยวไอ้ไปขอให้แน่นอน
นอนนอนนอน
นอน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 
ไอ้
ฮะยังอีก
นอนบ่หลับดอก
นอนมาหลับมึงสิกูเฮ็ดจังไงอีกวะนี่
ไอ้แก้วมาตบดากผมนะ
โอ้โห บักแก้วมึงไปตบดากให้มันขันสันบ่แล้วดอกไอ้นี่เปียกคนเว้ย โอ้ยกูก็บ่เคยตบดากจักเสียไปตบดากให้มันเนี่ยมันหลับ หลับแล้วก็นอนห้ามปลุกกูกลางเด้ออีแล้วบาดเนี่ยค้อนใส่หัวเด้มัน กูยังไถหน้าเมียอยู่โอ้